สวัสดีครับพบกับผมนะครับ MC แบงเศษวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาขายวัวเสียตัวหนึ่งครับตัวนี้จะเป็นวัวที่ผสมติดยากมาก ผมผสมไปแล้วประมาณ 6-7 รอบนะครับตัวนี้ ยังไม่ติดเลยก็เลยว่าจะปล่อยนะครับ เรามาดูลักษณะภายนอกนะครับตัวนี้ลักษณะภายนอกคือค่อนข้างที่จะ ผอมนะครับไม่อ้วนนะครับ ดูแล้วหลัง หนังเนี่ยมันก็ยังไม่เต็มนะครับ ลักษณะ ค่อนข้างที่จะไม่อ้วนเลยนะครับ การตีราคานี้ ตัวเนี้ยผมบอกไว้ก่อนนะตัวนี้ผมจะให้พ่อค้ามาดูนะครับ แล้วจะทำเหมือนคลิปที่แล้วคือเราจะวัด น้ำหนักกับ ส่วนสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวัดน้ำหนักกันเลยนะครับว่าจะได้กี่กิโลครับตัวนี้ เริ่มจากเราก็มีเครื่องวัดน้ำหนักนะครับไม่ใช่เครื่องสิครับสายวัดน้ำหนักนะครับมาวัดดูครับว่ามันจะกี่กิโล ตัวที่แล้วนี้เราได้อะไรนะ400กว่าโลนะครับได้แค่ 25,000 ครับตัวนี้ครับจะเป็นกี่กิโล แล้วได้กี่บาทเดี๋ยวลองมาดูกันครับ ตัวนี้ผมชั่งได้ผมวัดได้นะครับ426โลนะครับ ประมาณ432ประมาณ426นะครับประมาณนั้นเลยครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ประมาณนี้ แต่ผมจะใช้ประมาณ432นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวัดส่วนสูงนะครับว่าจะเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ผมวัดส่วนสูงได้แล้วอยู่ประมาณ140เซนนะครับตัวนี้ เพราะว่าส่วนสูงตัวนี้ค่อนข้างที่จะ สูงกว่าตัวที่แล้วนะครับ ก็ลองดูครับประมาณ140เซนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาตีราคานะครับว่าจะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราตีอย่างเงี้ยครับ ไอ้น้ำหนักอยู่ประมาณ432กิโลนะครับ ตอนนี้เขารับซื้ออยู่ที่70บาทต่อกิโล ก็ตกไปแล้วก็ประมาณอยู่ประมาณ 30,000 นิดๆนะครับตัวนี้ถ้าเราตีเป็นน้ำหนักเลยนะ ตัวนี้ครับผมก็ให้พ่อค้ามันเหมาตัวอีกตัวนึงนะครับ ว่าจะ กี่บาท ปรากฏว่าพ่อค้าเนี่ยครับให้ราคาตัวเนี้ยอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับตอนไปตอนมาเดี๋ยว 30,000 บาทนะครับก็เป็นราคาที่ วัดแล้วเราก็ได้ประมาณนั้น ทำไมตัวเมื่อกี้ทำไมตัวก่อนหน้านี้คลิปที่แล้ว มันต่างกันพอสมควรนะ อาจจะเป็นเพราะความสูงหรือว่าน้ำหนักหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ผลออกมานะครับที่เรา วัดด้วยสายวัดน้ำหนักนะครับกับพ่อค้าที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงกัน เราจึงทำการขายเลยครับ เพื่อให้พ่อค้า เอาไปครับ สรุปนะครับ ตัวนี้ ที่เราวัดสายวัดกับให้พ่อค้าตีราคาเนี่ยคือไม่ต่างกันมากนะครับ 30,000 กว่าๆกับ 30,000 ครับ ก็ถือว่า สายวัดน้ำหนักเนี่ยก็ช่วยได้แบบนึงในการที่เราจะตีราคา วัวแต่ละตัวนะครับ เพื่อให้สำหรับคนที่ยังดู เนื้อหรือว่าการตีราคาไม่เป็นนะครับ สามารถที่ใช้สายวัดเนี่ยเป็นตัวตีราคาได้ อาจจะคลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ตัวแรกผมอาจจะแบบ ยังใช้ไม่ค่อยเป็นนะครับ สายวัดน้ำหนัก อาจจะแบบคลาดเคลื่อนไปเยอะพอสมควร แต่ก็ ตัวเนี้ยคือว่ามันก็ แบบเกือบตรงเลยนะ 30,000 กับ 30,000 นิดเนี่ยเกือบตรงเลย ถือว่าดีนะครับสายวัดน้ำหนักเนี่ยควรติดไว้ในฟาร์ม หรือติดในคอกวัวนะครับ สามารถช่วยแก้ปัญหา คนที่ตีราคาเป็นนะครับ หรือมือใหม่เนี่ยที่ยังตีราคาเป็นนะครับในระดับหนึ่ง แต่ถ้าดีคือเราเอาวัวเราไปชั่งกิโลขายดีกว่าครับ จะดีที่สุดแล้วครับ เพื่อให้เราแบบราคาที่จะเป็นที่น่าพอใจและสูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ